เวชระเบียนบันทึกอะไรบ้างบันทึกตั้งแต่ก่อนเข้าโรงพยาบาลว่ามีโรคอะไรมาบ้างเข้าโรงพยาบาลปุ๊บวันแรกที่รับเข้ามาทำอะไรบ้าง มีหมดแล้วครับ แต่สมศักดิ์ไม่เชื่อ สมศักดิ์กลับไปมองประเด็นว่าวิธีปฏิบัติกับแพทย์ที่ถูก ร้องเรียนเนี่ยมีปัญหา เห็นไหมคือดึงเฉพาะส่วนนี้เองที่ผมพยายามสรุปให้ฟังนะแต่ไม่ได้สนใจว่าเนื้อหาในการพิจารณาว่าทำไม แพทยสภาถึงต้องมีคำสั่งออกมาอย่างนี้ไม่สนใจเพราะกูก็ไม่รู้ <laughs> นี่เอาตามตรงนะครับกูก็ไม่รู้ไอ้ทนายความ 7-8 คนที่ตั้งขึ้นมามันก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรว่าภาษาหมอเนี่ยมันอ่านรู้เรื่องเหรอครับ ไม่รู้หรอกครับ ผมไปหาหมอเนี่ยคุณผู้ชมหมอหันคอมพิวเตอร์ให้ดูนะ เนี่ยพี่ดูนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันคือผมก็มองอะไรวะ มันคือปริมาณน้ำตาลที่มัน เล็ดลอดผ่านไตออกมาได้แล้วก็ แล้วผมจะรู้ไปทำไมเนี่ย หน้าหนึ่งเนี่ย มีประมาณ10กว่าตัวประมาณ20ตัวได้นะครับแต่ละตัวที่เป็นตัวย่ออะไรไม่รู้ภาษาหมอเขาผมไม่รู้หรอกครับถามว่าถ้าเกิดเอาตารางแบบนี้มาให้ นักกฎหมาย ที่ช่วยเหลือท่านรัฐมนตรีดูเนี่ยท่านจะรู้เรื่องไหม ในเมื่อนักกฎหมายไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาก็พยายามเอากฎหมายซึ่งคือกระบวนการเนี่ย มาใส่ช่องว่างเข้าไปแล้วก็อธิบายความให้ประชาชนเห็นว่าแพทย์เนี่ยไม่ได้ทำตามกฎหมายคือกระบวนการเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับแพทย์เขาทำเสร็จแล้วแล้วก็ส่งความเห็นมาให้เพราะเขารู้ว่าถ้าส่งตัวเต็มมาเอกสารเต็มมามึงก็ดูไม่ออก มึงก็ดูไม่ออกแล้วเวลามีแค่15วันตั้งมาหาหอกเลยถามโทษ ตั้งมาทำไม ตั้งมาเพื่ออะไรครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้นะคนทั้งแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามลูกเด็กเล็กแรงป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ยันปริญญาเอกใบแล้วใบเล่ารู้หมดแหละว่าทักษิณนั้นไม่ได้ป่วย หรืออาจจะป่วยด้วยโรคที่มันไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลไง อย่างผมเนี่ยผมก็ป่วยผมเป็นความดันสูง แล้วผมต้องเข้าโรงพยาบาลไหมนะครับ ใช่ไหมครับหมอยังบอกผมเลยบอกพี่ถ้าเกิดพี่ดูแลตัวเองดีๆเนี่ยมันไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาอ้างดีกว่าไอ้โรค4โรคที่ว่าเนี่ย1 2 3 4โรคอะไรช่างแม่งอย่าเจียดจำมันนะครับ จนทำให้ จะเป็นจะตายเท่ากัน จะตายให้ได้ห่างหมอไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีหรอก180วันเป็นอย่างนี้เขาเรียกแหกตาประชาชน นี่คือความถนัดของพรรคเพื่อไทยถนัดในการแหกตาประชาชนเพราะคิดว่าประชาชนเนี่ยแม่งโง่ไม่รู้เรื่องหรอก ถ้าป่วยก็แสดงเวชระเบียนก็เพราะเวชระเบียนนี่แหละครับ หมอเขาดูกันเองเขาเลยรู้แล้วว่า ผู้ร้องคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยไอ้หมอเนี่ย ได้กระทำผิดอะไรบ้างเขาถึงได้มีบทลงโทษออกมาตามจรรยาบรรณของเขา แต่สมศักดิ์ไปพล่ามพรรณนาอะไรก็ไม่รู้ตามภาษากฎหมายพูดไปเรื่อย ผ่านิ้วล็อกเนี่ยใช่ไหมฮะหมอก็บอกว่าผ่าเสร็จ กลับบ้านได้เลย <laughs> ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลไอ้นี่อยู่อะไรผ่านิ้วล็อกอยู่บ้า180 วันตลก เอาเถอะเธอจะพยายามดิ้นยังไงก็ดิ้นไปนะครับปล่อยให้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาทำไป ส่วนคุณหมอที่เป็นข้าราชการทั้งหลายเราก็ได้แต่เอาใจช่วยนะครับเพราะคุณหมอเข้าใจครับเข้าใจว่าคงจะอึดอัดพอสมควรกับการที่จะ เดินทางมาประชุม กรรมการแพทยสภาในวันที่12 มิถุนายน จริงๆมันต้องไปล็อบบี้ทางนี้สิวะมันจะไปล็อบบี้ไม่ให้หมอล็อบบี้เพื่อให้หมอเนี่ยเข้าประชุมได้ยังไงผมงงมาก นะครับ ตอนนี้คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยเข้าใจว่าคงจะอึดอัดอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรนะครับพวกเราให้กำลังใจคุณหมอทุกท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ เป็นข้าราชการสังกัดไหนก็แล้วแต่นะครับเราให้ความ หวังดีกับท่านให้กำลังใจท่านเสมอเพราะเชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นหมอ ท่านต้องรักษามนุษย์เพราะฉะนั้นท่านต้องมีคุณธรรมอยู่ในหัวใจ ใครก็ตามที่คิดจะทำให้วงการหมอเสื่อมทรามไป โดยการไปดึงลงมาแล้วเอาการเมืองเข้าไปกระแทกใส่เนี่ย ผมเชื่อว่าหมอรู้ทันหมดทุกคนแหละครับ และหมอรู้นะครับ ว่าวันที่12นี่จะเป็นยังไง เอาตรงไปตรงมาครับจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมานะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ถ้าไม่มาหมอลองคิดดูแล้วกันว่า มันควรจะเป็นยังไงต่อ คนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ย เขารอหมออยู่เพื่อให้หมอไปรักษาอาการเจ็บป่วยของเขา แต่ถ้าหมอไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรม โดยเฉพาะไอ้หมอสองคนเนี่ย ไอ้หมอเนี่ย ผมอยากจะรู้เรื่องว่า จากนี้ไปถ้าเกิดว่าผ่านไป6 เดือนหรือว่าหลังจากที่หมดระยะเวลาในการพักใบอนุญาตแล้วนะครับ ไอ้หมอนี่กลับมารักษาต่อ คุณผู้ชมอยากให้ ไอ้หมอนี่รักษาคุณผู้ชมไหมฮะ ปลัดอธิบดีในกระทรวงเป็นกรรมการน่าเห็นใจ ดิฉันผ่านิ้วล็อกไม่ถึง1 ชั่วโมงกลับไปทำงานต่อค่ะเห็นไหมครับ แสดงว่าพี่เป็นไม่หนักไงแต่หมอนี่หมอทักษิณนี่เขาเป็นหนัก นิ้วล็อกแม่งทั้งนิ้วทั้งมือทั้งเท้าเลยมั้งน่ากลัว10 นิ้วเนี่ยล็อกหมด ถึงได้อยู่180 วัน <laughs> คงได้เงินเป็นร้อยล้านแหละ คุณมนตรีสวัสดีนะครับคุณมนตรี คุณชาญชัยด้วยครับ ก็ว่ากันไปนะครับตามระเบียบเพราะฉะนั้นวันที่12นี้ติดตามดูแล้วกันว่าแพทย์จะเอาอย่างไร แต่ในระหว่างนี้ ถ้าเขาเป็นฝ่ายบริหารก็ไม่รักษาใครแล้วจะเดือดร้อนทำไมล่ะครับเรื่องใบอนุญาตถูกไหมฮะรักษาครับยังไงต้องรักษาหมอเนี่ยมันขึ้นไปปุ๊บเขาก็ต้องมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นบางคนเกษียณแล้วยังต้องกลับมารักษาเลย นะครับเกษียณแล้วยังต้องมากลับมารักษาเลย ผมขออนุญาตเรียนผู้ชมนะครับว่าผมจะเริ่มทำการบล็อกแล้วนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาแล้ว มา กวนประสาทอะไรพวกนี้นะครับ ไปดูความเห็นใน ดิฉันนิ้วล็อกมาประมาณ5 ปีแล้วยังสู้ทำงานค่ะ นั่นน่ะสิครับ คุณศักดิ์บอกว่าคนชั่วที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมด้วยการช่วยเหลือไม่ให้นักโทษติดคุก คุณเจตบอกว่าใครเขาจะไปล็อบบี้ความคิดของแพทย์ที่ดีได้ ลองตรวจเส้นทางการเงินซะก่อนค่อยออกมาพูด คุณยุทธบอกว่าคงจะไม่เคยส่องกระจก จึงไม่เห็นความชั่วของตนเองยังจะออกมาดิสเครดิต หมอจากแพทยสภา กฎหมายให้อำนาจก็จริงแต่ก็ไม่ได้ให้คนมีอำนาจทำความชั่วได้นะครับ คุณป้าโยเยบอกว่าป้าส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อปอดและดูดหนองในปอดเสร็จแล้วกลับบ้านเลยค่ะบรรลุขึ้นทำงานค่ะ แสดงว่าไม่หนักไม่หนัก คุณผู้ชมครับแม้แต่คำว่าวิกฤตกับคำว่าป่วยหนักเนี่ย เชื่อไหมว่าไอ้หมอบางคนเนี่ย มันแยกไม่ออกว่ามันคือคำคำเดียวกันความหมายเดียวกัน ผมไม่เคยพูดวิกฤตที่ไหนผมไม่เคยพูดไม่มีหรอก ผมมีแต่บอกว่าพอนักข่าวเขาเอา digital footprint มายืนยัน ว่าคุณหมอพูดคำว่าอาการน่าเป็นห่วง ก็ผมไม่ได้พูดไงคำว่าวิกฤตเนี่ยโอ้โหเจริญแล้วพระคุณเอ้ย ฉันก็ตัดเต้าออก3 วันกลับบ้าน ดิฉันเพิ่งผ่าหัวใจ4 จุดมาพักอยู่โรงพยาบาลแค่วันเดียวเองค่ะ ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ความจริงคือความจริงครับไม่ต้องกังวลแล้วครับ ยังไงก็หนีไม่พ้น สมศักดิ์ก็สมศักดิ์เถอะถ้าสมศักดิ์ไม่พูดความจริงสมศักดิ์ก็หนีไม่พ้น ตรีชฎาด้วยก็เหมือนกัน แถลงออกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยคนที่ฟังก็ฟังไปเถอะครับ ส่วนคนที่เขาไม่ฟังเขาก็ไม่ฟังนะครับ ถูกไหมฮะเพราะคุณไม่มีเหตุผลไงเหตุผลที่อ้างมาแต่ละอย่างแต่ละเรื่องเนี่ยมันเพียงแค่คำพูดของคนที่อุปโลกขึ้นมาเพื่อร้อยเรื่องให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเท่านั้นเอง คนบางกลุ่มโอ้โห เรามาเดินตลาดหน่อยไหมครับจะได้รู้ งานนี้ช่วยใช้คุณธรรมหน่อยสมศักดิ์ต้องตามไปติดคุกหรือจะหนี แสดงว่าไม่มีจรรยาบรรณหมอเลยครับ อันนี้หมายถึงใครฮะคุณท็อป ทำไมถึง3 คนนั่นแหละก็2 คนไม่ใช่3 คน2 คนก็ใช่ไม่มีนะตอนนี้กลายเป็น ผมเล่าให้ฟังก็ได้ คือมีคนมาเล่าให้ผมฟังอีกตอนหนึ่งบอกว่า มีความพยายามของตำรวจบางคนที่ไม่ได้มาจากสายการบริหารงานตำรวจโดยตรง อยากจะได้ติดยศพลตำรวจโทจะได้เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.อนาคตจะ fast track ขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกที่มาจากสายหมอหรือว่าสายแพทย์ ก็พูดกันอย่างนี้นะครับลือกันสนั่นทั้งเมืองเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อ หมอคิดว่าอยากจะเติบใหญ่ในสายงานนี้ โดยใช้วิธีการที่เรียกว่า fast track หมอเป็นคนมีเหตุมีผล เวลาหมอรักษาหมอต้องรู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรรักษาที่เหตุตรงนั้นในเมื่อหมอก่อเหตุขึ้นมาเองหมอต้องรับผิดชอบนะครับ ต้องรับผิดชอบนะครับ เอาง่ายๆแค่นี้เอาเรื่องแค่ไปร้องเรียนรัฐมนตรีร้องทำไมหมอก็รู้หมอเป็นกรรมการแพทย์ด้วยร้องทำไม ขั้นตอนมีอยู่แล้วฟ้องศาลปกครองนู่นไป เอาไหมล่ะ ผมคาดการณ์อย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าสมมติหมอมั่นใจไม่ทำผิด ยื่นเรื่องฟ้องศาลปกครองเลยเดี๋ยวศาลปกครองก็คงจะไม่รู้จะปรึกษาใครหรอกครับเพราะศาลปกครองก็ไม่ใช่หมอนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งขนาดศาลนะครับไม่ใช่หมอ ศาลจะต้องให้แพทยสภาเนี่ยไปอธิบายความในชั้นศาล ว่ามันคืออะไร1 2 3 4ซึ่งไปปุ๊บแน่นอนแล้วครับศาลก็ต้องเชื่อแพทยสภาจะไปเชื่อหมอคนเดียวไม่ได้เพราะหมอเป็นผู้ร้องเรียน แล้วทางมันจะตันไงครับหมอจะโดนอีกว่าอ๋อนี่คุณไม่คิดจะเชื่อมติแพทยสภาบ้างเลยเหรอ ไอ้ลูกศิษย์ลูกหานี่อาจารย์หมอนะเว้ย อาจารย์ยิ่งกว่าอาจารย์หมอนะเว้ยอาจารย์สอนอาจารย์หมอคิดดูแล้วกันไม่ใช่ครูแพทย์นะครับ ไม่รู้ใครเขาไปบัญญัติคำนี้ใหม่เป็นครูแพทย์เสียหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปทางไหนก็แล้วแต่มันก็โดนหมดนะครับสู้อยู่นิ่งๆอย่างแพทย์หญิงที่เขา โดนตักเตือนจะดีกว่าไม่มีใครพูดถึงเธอเลย เพราะไม่รู้จะพูดไปทำไม แสดงว่าเธอเคารพมติแพทยสภาครับคนอย่างนี้แหละครับที่ควรจะช่วยกันสนับสนุนในเมื่อผิดก็ยอมรับก็จบ ถูกไหมครับแต่ผิดและไม่ยอมรับและยังจะดื้อแพ่ง เดินไปในทางที่มันเป็นทางตันเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับที่คุณจะ อาจจะโดนหมาหัดไอหมาเห่าบ้างหมากัดบ้างอะไรบ้างก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณเดินไปสู่ทางตันเองทางที่คุณจะออกคุณไม่ออก มีสะพานให้ข้ามคุณก็ไม่ข้าม จะเดินลอดใต้สะพานมันซะอย่างนั้นแหละ ก็ช่วยไม่ได้นะครับก็ช่วยไม่ได้ โชคดีนะครับหมอครับโชคดีแล้วก็สมศักดิ์ด้วยโชคดีนะครับ ระวังนะครับไปเจอหมอรักษาเขา <laughs> บางทีเนี่ยหมอไม่ได้แกล้งหรอกคุณผู้ชมบางทีฉีดยาเจ็บเงี้ยเรานึกว่าเขาหมั่นไส้เราหรือเปล่าวะไม่ใช่หรอก มันก็เป็นปกตินะครับ หมอเองก็ต้องรักษาครับผมพูดไปงั้นแหละ เขามีจรรยาบรรณเหนือกว่าพวกคุณเยอะเหนือกว่าสสเยอะเหนือกว่านักการเมืองเยอะ คนไข้มาจะป่วยจะเกลียดจะชอบจะสีไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องรักษา นะครับถ้าหมอไม่มีจรรยาบรรณเนี่ย คงไม่มีหมอคนไหนรักษาพรรคเพื่อไทยหรอกครับนอกจากหมอบางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละรักษากันเอง อย่าไปกล่าวหาเขาเลย แพทย์เขาเป็นแพทย์เขารู้ วิธีปฏิบัติเขาเป็นอย่างไรจรรยาบรรณเขาเป็นอย่างไรอย่าก้าวก่ายเลยครับนะครับคุณเป็นรัฐมนตรีคุณทำงานไปเถอะทำงานในฐานะรัฐมนตรีไป ส่วนใครก็จะเรียกร้องให้เอาคุณออกจากตำแหน่งหน้าที่การงานคุณพร้อมอยู่แล้วนี่คุณทำงานการเมืองมาตั้ง40 กว่าปีแล้วไม่ใช่เหรอ และที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ทำผิดกลัวอะไร ถูกไหมฮะ ไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ปล่อยให้คุณสมศักดิ์ ทำงานต่อไปตามหน้าที่การงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างที่โฆษกเธอบอก นั่นแหละถูกต้อง ถูกต้องที่สุดนะครับ ทำงานไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครเข้าไปร้องเรียนขึ้นมาตามกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ ท่านโฆษกท่านยอมรับด้วยนะครับ ท่านจะบอกว่าอุ้ยมีคนกลั่นแกล้ง ไม่ได้ ผมพยายามจะพูดอยู่เสมอว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนิสัยเหมือนกัน ชอบดิ้นชอบแถชอบเถือกชอบเถลือกไปเรื่อยเปื่อย ไม่สนใจอะไรที่มันถูกต้องกูก็จะออกช่องซ้าย เข้าช่องซ้ายก็จะออกช่องขวา เข้าช่องขวาก็จะปีนขึ้นบนบ้านอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้ก็ขุดรูออกอ่ะขอได้ออกอ่ะ ทำไมไม่ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมา ถ้าคุณทักษิณป่วยจริง คุณทักษิณเป็นนักโทษที่มานอนโรงพยาบาลตำรวจจริง ทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลยไม่เคยมีการโกหกพี่น้องประชาชนแม้แต่นิดเดียวเนี่ย กลัวอะไร ดิ้นทำไม